เกิดอะไรขึ้นบ้าง ลิลลี่เหงียน และนางแบบ จี้ตำรวจล่าตัวเอิร์ก เลเดอเรอร์ วันที่ สอง สิงหาคม หกเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายแทนคุณจิตอิสระหรืออี้ แทนคุณ พาลิลลี่เหงียนนักแสดงนางแบบพร้อมด้วยกลุ่มนางแบบ เอฟ เอช เอ็ม นางเอก เอ็ม วี ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายจากการถูกเอิร์ก เลเดอเรอร์ หลอกลงทุนธุรกิจเสริมความงามและสินค้าแบรนด์เนม เสียหายรวมกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมและให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดติดตามตัวมาดำเนินคดีในไทย พร้อมนำคลิปเสียงของเอิร์ก เลเดอเรอร์ ในเรื่องของการหนีออกนอกประเทศมามอบเป็นหลักฐานและเผยแพร่สื่อมวลชนด้วย ด้านนางสาวปอเซ่นามสมมติ ตัวแทนผู้เสียหายที่ถูกหลอกร่วมลงทุนเปิดเผยว่า ตนเองทำธุรกิจและอยากต่อยอด โดยถูกเอิร์ก เลเดอเรอร์ เอาคลินิกมาบังหน้า เพื่อให้ไปร่วมลงทุน รวมมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อย กว่าล้านบาท ด้านผลประโยชน์ ตอนเริ่มต้นทำคลินิกใหม่ๆ ก็จะให้เอาสินค้าไปวางที่คลินิกได้ และอ้างว่า นอกจากทำคลินิกแล้ว ก็ยังมีธุรกิจ entertainment ก็จะหลอกนางแบบให้มาลงทุนต่อ ส่วนที่ทำให้เชื่อใจและร่วมลงทุนเพราะภาพที่เขานำเสนอดูมีความน่าเชื่อถือเช่น ไปออกรายการชื่อดังที่มีพิธีกรเป็นนักแสดง ทำให้เชื่อใจ เพราะถ้าไม่แน่จริงคงไม่ไปออกรายการดังกล่าว ผู้เสียหายยังบอกอีกว่า เอิร์ก เลเดอเรอร์ เป็นเหมือน สิบแปด มงกุฎ เป็นคนสร้างภาพเก่ง มโนเก่ง ไม่มีอะไรจริงเลย ขณะที่นางสาวน้ำนามสมมติ ตัวแทนผู้เสียหายกลุ่มนางแบบเล่าว่า รู้จักเอิร์ก เลเดอเรอร์ จากการถ่าย เอ็ม วี จากนั้นก็ถูกชักชวนให้ไปถ่ายรีวิวคลินิกเสริมความงาม และจากนั้นก็แนะนำว่าเศรษฐกิจไม่ดีช่วงโควิด และอาชีพนางแบบก็ไม่ค่อยมีงานแต่มีเงินเก็บ จึงชวนให้ร่วมลงทุนแต่มีการเซ็นสัญญาไม่ให้ถอนเงิน แต่จะได้เงินปันผลจากคลินิก และยังมีให้ลงทุนสินค้าแบรนด์เนมและรถยนต์หรูต่างๆ โดยส่วนตัวเสียหาย สามจุดห้า ล้าน ถ้ารวมกับกลุ่มเพื่อนก็เป็น สิบ ล้านบาท ส่วนที่เชื่อใจเพราะมีการชวนไปรีวิว และก็เชิญไปทำบุญทำให้รู้จักนานร่วมปี ยอมรับว่าช่วงแรกๆเครียดมากเพราะหมดตัว เคยคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ฉุกคิดไว้ได้ว่าตนเองยังมีครอบครัว มีคนที่ต้องดูแล ทำให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ในขณะที่ลิลลี่เหงียนยังตั้งข้อสงสัยเรื่องผู้หญิงอีกคนที่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือเพื่อนของเอิร์กเลเดอเรอร์ อักษรย่อออ่าง ว่าเป็นคนนำเงินหรือทรัพย์สินไปให้เอิร์กหรือไม่ อยากให้มีการสืบสวนและนำตัวหญิงคนดังกล่าวมาสอบสวนด้วย ด้านอี้แทนคุณกล่าวว่า ผู้เสียหายที่ถูกเอิร์กเลเดอเรอร์หลอกลงทุนมีมากกว่า ห้าสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจและผู้ประกอบกิจการธนาคารและเป็นเซเลบก็มี บางรายเครียดมากเพราะเป็นเงินเก็บทั้งชีวิต ถ้าเป็นนางแบบหรือนางงามก็จะให้ลงทุนกับคลินิกและลงทุนอื่นๆ แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นประกอบอาชีพอะไร และมีฐานเงินเท่าไหร่ พอมีการไปทวงถามเรื่องเงินก็จะบอกว่านำไปลงทุนอยู่ ถ้าถอนตอนนี้ก็จะเสียผลประโยชน์ไปไม่คุ้ม หรือบางเคสมีการทำสัญญาก็ให้ไปฟ้องร้อง หลายคนเครียดซึมเศร้า ขณะที่ส่วนตัวเอิร์กเลเดอเรอร์กลับใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย ใช้แบรนด์เนมทั้งตัว ส่วนเรื่องบัญชีม้าของคนในวงการบันเทิงเชื่อว่า ถูกหลอกโดยเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อ ซึ่งไม่มีอยู่จริง นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบเสาะไปถึงการเสียชีวิตของนางสาว กัญญากร สุภการค้าเจริญอายุ สามสิบ ปี หรือเก๋เลเดอเรอร์ นางแบบสายเซ็กซี่ด้วยหรือไม่ เพราะมีเรื่องราวบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน มีการลงทุนคลินิกทำให้เก๋เลเดอเรอร์ต้องแบกหนี้กว่า สามสิบ ล้าน ซึ่งหากมีหลักฐานว่ามีการหลอกลวงจนทำให้เครียดจนคิดสั้นเสียชีวิต ก็อาจจะต้องมีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้รับโทษหนักขึ้น รวมถึงมีความผิดเรื่องการฉ้อโกงและฟอกเงิน เพื่อติดตามยึดทรัพย์มาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป ด้านพลตำรวจเอก เขมรินทร์ หัสสิริ ในฐานะที่ปรึกษาผบ.ตร.ด้านต่างประเทศ เปิดเผยหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบสวนคดีแล้วก็จะร้องขอศาลออกหมายจับ ซึ่งกรณีนี้ได้ทำเรื่องขอหมายศาลแดงจากตำรวจสากล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ เพื่อให้ติดตามจับกุมคนร้าย ขณะนี้ยังต้องรอการอนุมัติยอมรับว่าคนร้ายเมื่อหลบหนีออกไปอยู่ประเทศที่สามก็จะเดินทางไปปกติ จนกว่าประกาศหมายแดงจะออก และกรณีที่คนร้ายถือสัญชาติประเทศที่สามก็อาจจะทำให้ตามตัวยากขึ้น แต่ยืนยันว่าตำรวจยังคงเร่งติดตามตัวอยู่ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลิลลี่และผู้เสียหายทุกท่านนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ